รูปปกหลังน่ารักดีชะมัดเลย แต่กูไม่ต้องการที่จะมาดูรูปปกหลังในตอนนี้ สิ่งที่กูคิดอยู่ตอนนี้ก็คือกูจะทำเคี้ยอะไรดี กูไม่รู้จะถ่ายเกมอะไรด้วยซ้ำดูจากเกมที่กูถ่ายมาแล้วนี่สิเนี่ย มีแต่เกมปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลย กูต้องนั่งคิดอีกนานขนาดไหน โอ้กูคิดออกแล้ว สิ่งเดียวที่กูจะช่วยกูได้ในตอนนี้ นี่แหละจะเริ่มจากเกมอะไรก่อนดีวะ นี่เหี้ยอะไรเนี่ย Parkour Block 2
สวัสดีค่ะในรถ
อ๋อ ทุบปากจะเล่นเกม และนี่ก็คือโอ้ ง่ายชะมัด แถมเกมแม่งก็ลักษณะคล้ายๆกับwhat เกมแม่งลักษณะคล้ายๆเกมบางเกมที่กูเคยเล่นเลยเว้ยไม่รู้เลยว่าเกมอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย แล้วกูได้2ดาว คือกูต้องไม่ตายใช่ไหมโอเค กูแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ parkour โหดมาก แล้วกูก็ยังได้2ดาว อะไรวะเนี่ย เกม parkour สุดเมามัน ไม่เคยมีเกมเชี่ยอะไรเล่นแล้วรู้สึกตื่นเต้น ไม่ว่าจะเล่นชนะหรือแพ้หรือว่าตาย แม่งก็ได้2ดาวอยู่ดี เกมหานี่แม่งอะไรอยู่วะเนี่ย ยังไงก็ตามลองเล่นไปสักพักสิ โอ้2ดาว เหมือนเจ้าของแบบไม่ยอมให้กูได้3ดาวเนื่องจากเก่งเกินไป เพราะว่าการ parkour ของกูนั้นเทพซ่าซะเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอยากๆกว่านี้หน่อยดิวะ ดูดิเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนสีบล็อกแค่นั้นเองเหรอ กูก็นึกว่าจะเจออะไรที่แบบระเบิดกับดักปรมาณูC4 โอเค ชิว นี่กูจะเล่นได้อีกสักพักเลยมั้งเนี่ย ถ้ากูยังโหดขนาดนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ กระจกอย่างนั้นเหรอ ไม่ค่อยถูกใจกูเท่าไหร่เลยเนี่ย ไม่ค่อยชอบอยู่ไอสัตว์ไอกระจกเปรตนี่เนี่ย โอ้โหอย่าให้ความโกรธมันครอบงำเพราะสิ่งที่จะทำให้เราโกรธได้มีแค่สิ่งเดียว นั่นก็คือกูว้ามันมีเกมอะไรอีกบ้างวะเนี่ย อะไรอะเกมจำลองการคลิกอย่างเมามัน เสียงใครมาโหเนี่ย เฮ้ย เสียงมาดัง What the fuck ฮะ นี่คือความโกรธที่กูทำได้ กระป๋องเบียร์มะเขือเทศ ฮอทดอก สปาเกตตี้ ชีสเบอร์เกอร์ กาแฟ เนื้ออีกรอบ เค้กไปอีกสักรอบ เบอร์เกอร์ไปอีกสักรอบ แฮมเบอร์เกอร์ What the fuck ฮะ โอ้ย เจอกูไอ้สัสนี่มันคุ้มค่าจริงๆเลยกับการที่มันต้องมาทุบอะไรอย่างนี้แล้วก็ต่อยหน้าคนที่กูไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือใคร โอเค เจอกูเอาจริงแน่นอน มา โอ้โหชิเกมนี้แม่งโคตรน่าคิดถึงเลย แต่กูไม่คิดถึงไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ว้าว เกมสุดเร้าใจสมัยเด็ก ปัญหาคือกูต้องมาเล่นคนเดียวเนี่ยสิ เราจะควบคุมทีเดียว2คนไปเลยเพราะกูโหดมากอายกูยากจังเลยเว้ย กูต้องคุมทีเดียว2ตัว สมองกูต้องทำงานแบบ Pacific Rim จบไปสำหรับการควบคุมแบบ Pacific Rim เนี่ย โอ้ยากชิบหายเลยโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เกมแนวยิงปืนเหรอ Death Squad The Last ไหนไหนไหนมึงจำลองการเป็นทหารสุดสมจริงกันหน่อยดีกว่า เอาล่ะ ทุกหน่วย เตรียมตัวให้พร้อม เพราะตอนนี้กูยังหยิบปืนไม่ได้ด้วยซ้ำทหารบอกกูทีว่ามันหยิบปืนยังไง หยิบปืนไม่ได้ เสียงอะไรวะ What the fuck เริ่มเป็นทหารแล้วมายิงธนูดีกว่า มาเว้ย กูแม่งของจริง เมื่อกี้แม่งเชียอะไรก็ไม่รู้นี่อะไรเนี่ย เก็บยังไง เฮ้ย นี่มันสิ่งที่เรียกว่าซอมบี้ โอ้โห เก็บไม่ได้ เก็บไม่เป็น ออกไปไอ้เหี้ยเกะกะ กด E E กูกด E แล้วเนี่ย ไม่เห็นหรือไง เกะกะโว้ย ตีกูทำเหี้ยอะไรล่ะ กูจะมายิงธนูเสือกใช้ธนูไปตีพวกตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้อีก อะไรของพวกมึงเนี่ย เฮ้ย ไปหาบอสดีกว่าอาจจะมีบอสอยู่แถวนี้ก็ได้ ส่วนพวกมึงนี่มันกระจอกจริง โดนสันธนูกูตุ๊บตายเนี่ย นี่ไงบอส เจอบอสแล้ว กูว่าสิ่งนี้ไม่ได้ที่จะเรียกว่าบอสด้วยซ้ำเนี่ย คือมึงมีธนูมาให้กูเอาสันธนูไปทุบพวกมันดีขนาดไหนแล้วไม่เอาเชือกรัดคอพวกมันเนี่ยไอ้สัตว์กูกดทุกปุ่มดีไหมเนี่ย เฮ้ย กูกดได้แล้ว อยู่กูก็เก็บมาเฉยเลยแล้วกูกดอะไรของกูเนี่ย แล้วกูกดอะไรไปวะเนี่ย เชี่ยธนูกูหายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์รีแม่งเลย เออกด F เพื่อเก็บ เท่านี้กูก็สามารถกลายเป็นแอร์แล้วมันชื่ออะไรวะในตัว Avenger Arrow Man Arrow Hackman ที่อะไรไม่รู้เท่านี้กูก็จะกลายเป็นนักยิงธนูอันดับหนึ่งไงล่ะไอ้สัตว์ด้วยความแม่นขนาดนี้ด้วยระยะประมาณนี้ไม่โดน อีกสักทีไม่โดน อีกสักทีปั้มปั้มปั้มไม่โดน ประมาณนี้สั้นไปประมาณนี้ โอเคเออเอาสักกระสุนกูหมดเลยทำไมกูรู้สึกว่ากูทุบแล้วมันแรงกว่าเยอะเลยวะจะว่าไปถ้ากูตายมันจะเป็นอะไรวะเนี่ย ว้าวโอ้มันเป็นการจบที่ดีมากเลยวะไม่ไหว งานนี้ต้องมาเล่นเกมแนวผู้ชายที่เขาเล่นกันดีกว่า โอ้การแต่งตัวอย่างนั้นเหรอแนวสไตล์ที่กูชอบเนี่ยมันต้องเป็นผู้หญิงแนว ฟางโอเค แล้วก็ทรงผมที่มันไม่มีสีขาวเหรอทำไมวะเอาเป็นทรงผมนี้ละกัน ชุดผู้หญิงแนวที่กูชอบก็ต้องเป็น อันนี้ละกันกางเกงก็ต้องเป็น นี่เลยส่วนสร้อยน่ะเหรอจริงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะปกติกูก็ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงใส่อยู่แล้วเอาเป็นว่าไม่เอาแล้วกัน อันนี้ละกันโอเคคลาสสิกดีส่วนกระเป๋านี่ มันต้องแนวนี้เลยโอเค แล้วก็รองเท้า Converse perfect จริงเลย การแต่งตัวสุด perfect ของกู เดี๋ยวกูเล่นเกมเหี้ยกูอยู่เนี่ยเหี้ยไม่มีใครรู้ซะแล้วว่ากูเป็นศัลยแพทย์การดูแลสุนัขมาก่อน มาเลยป๊อปปี้ กูจะเป็นคนช่วยมึงเอง ในการรักษามึงให้กลับมาหายดี เดี๋ยวมึงกลัวเหี้ยของมึงเนี่ยต้องการอากาศร้อนอย่างนั้นเหรอจัดไปน้องวิธีการเล่นอย่างนี้นี่เองเป็นไงอากาศอุ่นสบายไหมป๊อปปี้ กูต้องมาดูแลสุนัขดูแลหมาเนี่ยงานถนัดกูเลยน้ำอุ่นพอหรือยัง พอใจใช่ไหมโอเค มึงรู้สึกสะอาดขึ้นแทนที่กูยังไม่ได้ขัดตัวมึงเลย มาใส่เจลล้างส้นตีนไป แล้วก็ถู โอเค มึงสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วรอบนี้กูก็จะเอาน้ำส้นตีนนี่ ถูหน้ามึง ฉีดเบ้าตาสองข้างเอาให้บอดกูแม่งเล่นเล่นโคตรตึงหมามึงสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ไดร์เป่าผมทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้นมานะ เรียบร้อยป๊อปปี้มึงดูสะอาดขึ้นเยอะเลย ต่อไปก็คือมึงโดนกูผ่าตัดแน่สัตว์ กูตกใจโฆษณายึดแม่เอาล่ะป๊อปปี้รู้สึกไม่สบายใช่ไหมเอานี่ไปแล้วก็นอนๆไปซะไอ้สัตว์ยาฆ่าแมลงมาแล้วโอ้โหตัวส้นตีนอะไรเต็มไปเลยวะเนี่ยอิวนี่มันหน้าขยักขยงชะมัดตัวส้นตีนอะไรมันก่อตาแม่งนี่ไอ้เหี้ยและนี่ก็คือเจลล้างแผลในตำนานโอ้โหเหี้ยใช้สำลีสักคุ้มเลยนะไอ้สัตว์และนี่อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ what the fuck is it นี่เกมเด็กจริงปะนี่อย่าบอกนะว่ากูจะทำสิ่งที่ถูกต้องนี่ไงเอ้วเย้ เกมสำหรับเด็กโอ้ทำไมตอนเด็กกูเล่นไปได้ไงเนี่ยพอโตมาปุ๊บกูก็ต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้เหรอโอ้โหสยดสยองจริงๆเชี่ยโคตรโคตรอิ่วเลยโอ้แต่เอาจริงนะครับกูผ่าตัดในชีวิตจริงเงี้ยมึงตายแล้วพูดจริงบ๊อบบี้เย็บแผลเดี๋ยวนะเย็บแผลลงมา เดี๋ยวบ้านกูมันเรียกว่าเย็บได้อย่างนั้นนะเชี่ยแผลสะอาดแล้วกูต้องพันสิเฮ้ยเฮือเฮือเฮือโอเคมึงสะอาดและหายดีแล้วป๊อปปี้แล้วมึงก็ตื่นสักทีสัตว์ไม่ต้องแกล้งตายหรือมึงตายแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างสุดท้ายแต่งตัวให้บ๊อบบี้โอ้เจ้าของสวยกว่าที่คิดนะเนี่ยกูไม่สนใจมึงแล้วมึงมานี่เอาเป็นว่ากูจะไม่เล่นแล้วกันบ๊อบบี้มึงควรจะต้องแต่งตัวเดี๋ยวสิมึงเป็นเพศเมียเหรอเอาโบมาเลยน้องสาวตรงผมน่ะเหรออ๋อหอเฮียเทลสเดย์ไม่เอาทรงนี้ละกันดูเรียบร้อยดีอันนี้ก็ธีมสีเทาไม่มันสีฟ้าไปสัตว์สวยงาม perfect ไปเชี่ยทำเชี่ยอะไรของกูอยู่เนี่ยแล้วไงต่อแกล้จอบมึงสามารถดูแลบ๊อบบี้ได้อย่างดีให้กับลูกสาวขุนนางส้นตีนอะไรไม่รู้แต่เป็นเมียกูแน่สัตว์เจอกูแน่